ได้เห็ดเถาพี่น้อง เห็ดระยอง เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระยอง กับเห็ด เห็ดปวกตากเถา อันนี้ไข่ ไข่เห็ดระโงกเหลือง แกงใส่กัน นี่ หั่นเรียบร้อยแล้วครับ จวด จวด นี่ ขั้นตอนต่อไปไปเอาใบสมลมมาใส่ ใบสมลมพี่น้อง เอาไปเฮ็ดสม ใบสมลมนี่ สมุนไพรอีสานเฮา ใบส้มลม ใส่สม แกงเห็ดแนวนี้ต้องใส่สมครับ เอาใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆนี่แหละนี่ หูดเอาพี่น้อง ลงเลย นี่ ใส่แล้วก็กดลงหน่อย เดือดแล้วครับ ครับว่าเพิ่นสุกคักๆ น้ำส้มออก ฆ่าเชื้อในเห็ด จะได้บ่เบื่อบ่เมาครับ เอาเข้า ผมก็จะจกข้าวเหนียวนะครับ ใส่น้ำ จกข้าวเหนียวนี่ข้าวนึ่งแล้วนี่ เอามาใส่ กันเบื่อกันเมาเพิ่นว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ตำพริกแล้วแล้วพี่น้อง นี่เอาแบบเผ็ดๆเลย ต้องปลาร้าปลาร้าใส่เข้าไป เตรียมพร้อม นี่ครับ ใส่ลงครกได้เลยครับ นี่ ของแท้จะต้องมีหนอนไตจักหน่อย ซั่นบ่แม่นของแท้พี่น้อง จากนั้นก็มาใส่เข้าไปที่ ชูรส ผงนัว ใส่หลายนัวหลาย ใส่หน่อยนัวหน่อย เดี๋ยวจะไปเก็บผักอีตู่ ได้มาแล้วครับ ผักอีตู่พร้อมแล้ว เพิ่มความหอมให้แกงเห็ด ครับ เดือดได้ที่แล้วก็ต้องตักเอาน้ำต้มพี่น้อง น้ำต้มเห็ดนี่ละมาใส่ครก ใส่ครกบักพริกที่เฮาตำไว้ ที่เฮาปรุงใส่ปลาแดกชูรสเมื่อกี้นี่ครับ เพื่อหยัง เพื่อจะได้เทออกง่ายครับ นะ ใส่ไปเลย เดือดได้ที่แล้วซิมเบิ่งบัดนี้ เติมเกลือลงไป เรียบร้อยครับพี่น้อง ผักอีตูครับผักนางรักใส่เข้าไป เพิ่มความหอม นี่ หอมออกมานอกจอเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องเอ้ย มีควันตัวตัวพี่น้องเอ้ย จวด เป็นควันเลยพร้อมจะเสิร์ฟแล้วครับ นี่น้ำอยากจวงลวงเจ้าหน่อยครับ มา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 ซอยซอยเลยซอยเลย แบบบักคัก อ้อ เมื่อบวงอยู่นี้หาบวงจนว่าพี่น้องเอ้ย <coughs> เห็ดระยองใช่ครับ เห็ดปวกตากเทาๆคือเจ้าของนี่แหละ ฮ้อนเหาะ <coughs> น้อยเดียวก็อิ่มพี่น้อง ใส่กับใบสมรมใบสมรมให้สมกลมกล่อมดีครับ ใบสมรม <coughs> ไม่ได้ระบายนะ ไม่ร้อนนะ <coughs> กินให้แซ่บต้องเอาข้ามเขาจุ่มลงให้น้ำซึมเขา น้ำซึมเขา อืม ตำนัวมาซึมเขา ซึมเขาคนนี้มันก็จะนัว ดอกจุ่มเพิ่นยำกรุบกรุบกรุบ จังซี่ ทดน้ำร้อนๆแล้วไม่แห้งพี่น้อง เบิดพอดี พอดีอิ่มพี่น้อง ส่ำนี้แล้วเราบ่แม่นนักกินเนาะเราก็กินส่ำส่ำเรากินได้เนาะครับเนาะ